ดราม่าถล่มกามินหลังบินกลับเกาหลีแน็กชาลีเผยรอข้อความตอบกลับข้ามวันด้านแฟนคลับพากันถกสนันรักครั้งนี้จริงหรือหลอกเรียกได้ว่าทำเอาเหล่าแฟนคลับใจหายไม่น้อยเลยทีเดียวเมื่อกามินต้องบินลัดฟ้ากลับเกาหลีอีกครั้งเมื่อหลังจากที่ทั้งคู่ได้ใช้เวลาร่วมกันพร้อมออกกิจกรรมอีเวนต์ร่วมกันอย่างมากมายในตลอดระยะเวลา สี่สิบ กว่าวันแต่เมื่อหลังจากที่ทางด้านสาวเจ้าตัวอย่างกามินกลับประเทศเกาหลีไปได้ไม่นานก็เกิดดราม่าสนั่นโซเชียลโดนทัวร์ลงยับถึงการกระทำที่เพิกเฉยต่อแน็กชาลีทำเอาแฟนคลับหลายคนผิดหวังพร้อมตั้งคำถามถึงสาวกามินกันยกใหญ่ว่ารักครั้งนี้จริงหรือล้อเล่นกันแน่เมื่อไม่นานมานี้แน็กชาลีได้ออกมาเผยโมเมนต์ตอนไปส่งกามินกลับประเทศเกาหลีใต้ว่ากามินเพิ่งกลับไปได้ไปส่งมาด้วยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยพร้อมบอกว่าต้องขอโทษก่อนที่ตนไม่ใช่คนที่จะมาสวีทหน้ากล้องหรือต้องมากอดร่ำลากันสักเท่าไหร่ซึ่งส่วนตัวคิดว่าแค่ได้จับมือก็ดีใจมากแล้วซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักสำหรับเขามากๆพร้อมบอกเพิ่มเติมอีกว่าไม่จำเป็นต้องกอดให้ทุกคนเห็นกันที่สนามบินกันเยอะๆเพราะเกรงใจหลายๆอย่างค่อยไปแอบกอดข้างหลังก็ได้พร้อมชี้แจงข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าไม่ทราบว่าทางด้านสาวเจ้าตัวอย่างกามินจะกลับไปเกาหลีในครั้งนี้นานแค่ไหนก็คงต้องให้ทางเจ้าตัวกลับไปเคลียร์งานของเขาซึ่งเขาก็ไม่แน่ใจเพราะกามินก็ขอให้เป็นเรื่องส่วนตัวพร้อมยอมรับว่าใจหายอยู่เหมือนกันเพราะอยู่ด้วยกันมา สี่สิบ กว่าวันมันเป็นอะไรที่น่ารักมากแรกๆก็เกรงแต่พอได้ทำงานด้วยกันมันน่ารักมากๆก็จะจดจำโมเมนต์ที่ดีทั้งหมดไว้พร้อมเผยสถานะความสัมพันธ์ล่าสุดว่าเท่าที่ผ่านมาก็มีทั้งดราม่าและความน่ารักซึ่งทั้งเขาและเธอยังคงต้องเรียนรู้กันไปอีกเรื่อยๆเรื่องจะยัดเยียดความเป็นแฟนก็จะทำให้ไม่เครียดด้วยเพราะเดี๋ยวจะเกิดดราม่าได้มันไม่ใช่เรื่องที่เขาจะตัดสินใจเลยทุกอย่างต้องใช้เวลาเรียนรู้และดูตัวผมก่อนล่าสุดหลังจากที่กามิน ติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวเกาหลีใต้ที่เธอนั้นเพิ่งบินกลับประเทศไปได้ไม่นานก็เกิดดราม่าที่มาพร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากเหล่าแฟนคลับที่ต่อว่าถึงการกระทำของสาวเจ้าตัวอย่างกามินกันอย่างสนั่นโซเชียลเหตุเกิดจากเมื่อแน็กชาลีได้ออกมาเผยผ่านไลฟ์ของตัวเองว่าหลังจากที่กามินถึงเกาหลีแล้วก็ไม่มีการตอบกลับข้อความถึงเขาเลยว่าถึงแล้วซึ่งแน็กชาลีคิดถึงกามินมากๆพร้อมกล่าวในทำนองว่ารอการตอบกลับมาของกามินข้ามวันข้ามคืนแต่ไร้วี่แววการตอบกลับจากทางด้านกามินว่าถึงประเทศโดยสวัสดิภาพแล้วจึงทำให้แน็กชาลีบ่นคิดถึงกามินผ่านหน้าไลฟ์ของตัวเองในเชิงแอบน้อยใจจึงทำให้แฟนคลับของแน็กชาลีเมื่อเห็นดังนั้นก็ต้องเข้าไปบอกในไลฟ์ของกามินที่กามินได้ไลฟ์เมื่อคืนของวันที่ ยี่สิบ เมษายนพร้อมพิมพ์ข้อความถึงกามินที่ยังไลฟ์อยู่ในทำนองว่าตอนนี้ชาลีกำลังงอนอยู่นะพร้อมพูดถึงเรื่องราวนี้ให้กามินฟังซึ่งทางกามินได้ตอบกลับไปว่าตนนั้นติดธุระพอถึงเกาหลีก็ทำธุระวุ่นมากๆเลยยังไม่มีเวลาที่จะไปคุยกับชาลีเลยหลังจากนั้นไม่นานเจ้าตัวอย่างกามินก็ได้ปล่อยโฮกลางไลฟ์ประมาณว่าดีใจที่เหล่าแฟนคลับเป หลังจากที่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก็ได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้จากเหล่าแฟนคลับของแน็กชาลีกับกามินเกิดขึ้นในทันทีโดยมีข้อความจากแฟนคลับได้แสดงความคิดเห็นกันผ่านทางช่องทาง TikTok กันสนั่นในทิศทางว่าเรื่องนี้ทำไมกามินถึงไม่ง้อแน็กชาลีโดยมีเนื้อหาในข้อความระบุว่าเราไม่ได้ดราม่านะแต่แค่ตั้งคำถามโตๆว่าถึงเกาหลีแล้วทำไมไม่โทรไม่แชทบอกชาลีสักคำแต่มีเวลาไปเปย์ เอ็ม วี พี ถึงตีห้าเนี่ยนะต้องคนรักแบบไหนกันแค่แชทบอกทิ้งข้อความไว้มันจะเป็นอะไรไปบางคนก็กล่าวว่าจะกลับมาไทยเพราะงานเพราะรวยได้งามๆหรือเปล่าไม่ได้มีใจกับชาลีหรอกแสดงเก่งอีกหนึ่งคอมเมนต์ก็ได้กล่าวว่าเอ้านึกว่าจะชินกับของขวัญที่ได้แล้วยังตกใจอยู่อีกเหรอกามินพลาดเยอะเลยเมื่อคืนเธอแสดงละครอยู่หรือเปล่ากามินเธอมีใจให้แน็กชาลีไหมถ้าไม่ก็ปล่อยชาลีไปอีกคอมเมนต์ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าอย่าให้ฉันคิดว่าที่หายไปข้ามคืนหายไปกับใครอีกคนเดี๋ยวนี้เฉยๆกับการร้องไห้ของกามินมากๆไม่อินเหมือนเมื่อก่อนแล้วบางคนก็กล่าวว่ามันยังจบไม่ได้หรอกครับซีรีส์เรื่องนี้เฉพาะงานพรีเซนเตอร์ที่รับไว้ก็ยังถ่ายงานไม่จบยังไงก็ต้องมา หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ จะเต็มใจหรือไม่ก็แล้วแต่เพราะน่าจะเซ็นสัญญากับสินค้าเขาไว้แล้วแล้วที่รับไว้ก็ยังไม่ได้ดำเนินงานอีกเยอะจะจริงหรือหลอกยังไงก็ต้องมาทำงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าทิ้งโดนเขาฟ้องแน่ยังไงก็รอดูกันไปอีกยาวๆว่าจะจริงหรือหลอกก็ค่อยๆพิจารณาดูเอาส่วนตัวอยากให้เขารักกันจริงๆสงสารชาลีเขาเป็นคนดีจริงๆอยากให้เขาสมหวังแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีคอมเมนต์จากแฟนคลับอีกส่วนที่เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นในเชิงว่าเข้าใจทั้งคู่เป็นอย่างดีโดยมีข้อความระบุประมาณว่าผมจะอยู่กับกามินต่อไปเหมือนที่แม่พี่น้องและทีมงานชาลีอยู่เพราะคนพวกนี้คือคนวงในอีกคอมเมนต์ก็ได้กล่าวว่าอย่าคิดมากชาลีต้องมั่นใจในตัวกามินไม่ต้องสนคำพูดผู้ใดไม่มีใครหวังดีกับเราเท่ากับคนรักครอบครัวชาลีต้องอดทนให้มากนะซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไปและดราม่าในครั้งนี้จะจบลงอย่างไรก็ต้องรอติดตามความเคลื่อนไหวของทั้งคู่กันต่อไปพร้อมกันได้เลยค่ะ